ที่หน้าบ้านของคิตตี้ หลังจากกดกริ่งที่ประตูหน้าบ้านและยืนรออยู่ครู่หนึ่ง ก็มีหญิงวัยกลางคนเดินออกมา มิวกระซิบว่าคุณน้าคนนี้คือแม่ของพี่คิตตี้ แพรว มิว กิฟยกมือไหว้ และกล่าวสวัสดี สามสาวแนะนำตัวแล้วบอกว่าพวกเธอมาหาคิตตี้ คุณน้าเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ ถามย้อนกลับว่าพวกเธอเป็นรุ่นน้องไม่รู้หรอว่าพี่ๆม.6 ไปเข้าค่ายต่างจังหวัด ไปตั้งแต่เมื่อวานจะกลับวันพรุ่งนี้ ทั้งสามอึ้งมองหน้ากัน แม่ของคิตตี้ก็มองหน้าพวกเธอ และถามย้ำด้วยความสงสัย แพรวจึงตัดสินใจตอบออกไปว่าพวกเธอไม่ทราบ แล้วทั้งหมดก็รีบลาแม่ของคิตตี้และออกจากบ้านหลังนั้นอย่างงุนงง บนรถไฟฟ้า แพรว มิว กิฟปรึกษากันครู่หนึ่ง ก่อนที่กิฟจะโทรศัพท์ถึงปอขวัญ ทั้งสามเอาหัวชนกัน เพื่อคุยกับปอขวัญไปพร้อมๆกัน สามสาวเสร็จธุระที่บ้านคิตตี้เร็วเกินคาด จึงนั่งรถไฟฟ้าไปบ้านเบลทันที มิวบ่น เสียดายที่ไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่ารู้ว่าคิตตี้โกหกที่บ้านว่าไปเข้าค่ายกับทางโรงเรียน แพรว มิว กิฟงุนงงมาก ไม่คิดว่านักเรียนหญิงรุ่นพี่จะกล้าทำถึงขนาดนี้ คิตตี้ไปไหนและไปกับใคร กิฟหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอวิดีโอคอลหาปอขวัญ เล่าเรื่องที่คิตตี้โกหกทางที่บ้านให้ปอขวัญฟัง แพรวถามปอขวัญว่าฟลุกขาดเรียนด้วยหรือเปล่า เมื่อวานนี้ ปอขวัญตอบว่าเท่าที่เธอรู้ฟลุกก็ขาดเรียนเหมือนกัน ทั้งหมดจึงลงความเห็นว่าเป็นไปได้ 99% ที่สองคนนั้นจะไปด้วยกัน ที่หน้าบ้านเบล แพรว มิว กิฟ พวกเธอมองเข้าไปเห็นเบลนั่งอยู่ที่โต๊ะริมสนาม บนโต๊ะมีหนังสือวางอยู่กองโต จึงช่วยกันร้องเรียก เบลเงยหน้าขึ้นมาจากหนังสือ เห็นว่าเป็นรุ่นน้องทั้งสามก็รีบมาเปิดประตูพาเข้าไปนั่งที่โต๊ะ เบลเล่าให้ฟังว่าเธอต้องเร่งดูหนังสือสอบเข้ามหาวิทยาลัยหนักเป็น2เท่า เพราะขัดแย้งกับที่บ้าน พ่อกับแม่อยากให้เธอเรียนแพทย์หรือไม่ก็ทันตแพทย์ แต่เธออยากเรียนนิเทศศาสตร์ เธอว้าวุ่นมาก ผลคะแนนออกมาเลยไม่ถึงสักคณะเดียว เธอยิ่งเครียดขึ้นไปอีก และต้องมานั่งดูหนังสืออย่างหนักตอนนี้ ส่วนพ่อแม่ก็ยังยืนยันคำเดิม ท่านเชื่อมั่นว่าเธอต้องสอบได้ แต่เธอคิดว่าเธอคงสอบไม่ได้ อย่างที่พ่อแม่หวัง เธอจึงจะสอบเข้าคณะที่เธอชอบไปพร้อมๆกัน ซึ่งเรื่องนี้เธอบอกกับพ่อแม่ไม่ได้ขณะที่รุ่นน้องทั้งสามพยายามหาทางถามเรื่องแฟนของเบล เบลก็พูดขึ้นอีกว่า แต่จริงๆแล้วก็เป็นเพราะตัวเธอเองนั่นแหละที่เตรียมตัวไม่พร้อม และแนะนำน้องๆว่าอย่ามัวปล่อยเวลาให้ผ่านไป ต้องใช้เวลากับการเรียนและการดูหนังสือให้เต็มที่เพื่ออนาคตของเรา ที่โต๊ะริมสนามหน้าบ้านเบล แพรว มิว กิฟยังคงหาทางเข้าเรื่องแฟนเบล แพรวจึงถามว่าทำไมเธอไม่ชวนเพื่อนมาดูหนังสือด้วยกันล่ะ จะได้ช่วยกันติวไปด้วยในตัว เบลบอกว่าไม่ล่ะ ตอนนี้เธอต้องรีบ speed อย่างหนัก ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วย เธอกลัวว่าจะใช้เวลาได้ไม่เต็มที่ เมื่อไม่ได้คำตอบอย่างที่หวัง กิฟจึงถามตรงๆว่าทำไมไม่ชวนแฟนเธอมาล่ะ อย่างน้อยก็มีคนที่รักอยู่ด้วย เธอจะได้ไม่เครียด เบลหัวเราะ แล้วบอกกับน้องๆว่า ช่วงเวลานี้คือเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต มันสำคัญมาก เรื่องแฟน เรื่องความรักเอาไว้ทีหลัง ถึงเธอจะมีแฟน แต่เธอไม่อยากเอาสมองไปคิดหรือสนใจให้มาก เพราะเธอไม่อยากพลาดในก้าวสำคัญก้าวนี้ แล้วต้องมาเสียใจทีหลัง เรื่องแฟนน่ะ เอาไว้เข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ก่อน หรือเรียนให้จบก่อน ค่อยคิดก็ได้ หลังจากได้คำตอบอย่างนั้นสามสาวก็นั่งอยู่อีกครู่หนึ่งจึงกลับออกมาจากบ้านเบลและนัดกันว่าจะสืบเรื่องของแนทต่อในวันอาทิตย์ วันรุ่งขึ้นขณะที่แพรวมิวกิฟกำลังเดินมองหาบ้านแนทในซอยตามที่ปอขวัญบอกมาก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง มีผู้ชายนั่งมาสองคนเข้ามาจอดชิดข้างๆจนทั้งสามตกใจก่อนที่เกียรติก้องจะเอ่ยเรียกพวกเธอทั้งสามหันไปมองพร้อมกันเมื่อเห็นเป็นเกียรติก้องก็โล่งอกแล้วเพ่งมองคนขับที่กำลังเลิกคิ้วขึ้นภายใต้หน้ากากหมวกกันน็อกแล้วร้องออกมาพร้อมกันว่านายทศเกียรติก้องบอกว่าเขากับทศภาคมาดักรอดูความเคลื่อนไหวของแนทไม่คิดว่าน้องทั้งสามก็มาเหมือนกัน ขณะที่ทั้งห้าพูดคุยอยู่นั้นรถเก๋งคันหนึ่งก็แล่นออกมาจากซอยทุกคนจำได้ว่าเป็นรถของแฟนแนทและผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้วยในรถก็คือแนทนั่นเองเกียรติก้องจึงหันไปบอกสามสาวว่าให้พวกเธอกลับไปก่อนเดี๋ยวเขากับทศภาคจะตามไปเองแต่เด็กสาวทั้งสามไม่ไว้วางใจพวกเธอจึงนั่งแท็กซี่ตามไปด้วย ทั้งหมดตามรถคันนั้นไปจนถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวชานเมืองหลังจากจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วเกียรติก้องและทศภาคก็สวมแว่นกันแดดอำพรางตัวและมองเห็นสามสาวลงจากแท็กซี่พอดีเกียรติก้องจึงส่ายหัวมองหน้าพวกเธอทุกคนเดาไม่ผิดว่าแนทกับแฟนต้องไปที่แผนกสูตินรีเวชพวกเขาหายเข้าห้องตรวจไปครู่ใหญ่ก็เดินออกมาแนทหน้าซีดมากแฟนของเธอมีสีหน้ากังวลทั้งสองเดินมานั่งที่เก้าอี้รอจ่ายยาตรงแถวหน้าของแพรวมิวกิฟที่แอบซุ่มอยู่พอดีโดยไม่ทันสังเกตส่วนเกียรติก้องและทศภาคนั้นนั่งอยู่อีกแถวหนึ่งข้างๆเด็กสาวทั้งสามได้ยินแนทถามแฟนหนุ่มเสียงสั่นว่าจะทำอย่างไรดีแฟนของเธอบอกว่าให้เงียบๆไว้ก่อนจนกว่าจะสอบไล่เสร็จเขาเชื่อว่าไม่มีใครรู้แน่นอนแนทบอกว่าตอนนี้ที่โรงเรียนของเธอซุบซิบกันให้ทั่วว่ามีเด็กนักเรียนหญิงม.6 ตั้งท้องเธออาจอยู่ในข่ายที่ทุกคนสงสัยแฟนของเธอบอกว่าเธอเป็นนักเรียนที่ดีมาตลอดไม่มีใครสงสัยเธอหรอกเขาบอกเธอไม่ให้แสดงพิรุธเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะเสียอนาคตกันทั้งสองคนแล้วแนทกับแฟนก็ลุกออกไปแนทเดินคอตกไม่เหลือสภาพนักเรียนหญิงดีเด่นของโรงเรียนอยู่เลย เช้าวันจันทร์ยังคงมีการซุบซิบเรื่องข่าวลือกันอยู่ทั่วไปสมาชิกคนสำคัญของชุมนุมสายตรวจนักเรียนรวมทั้งเกียรติก้องและทศภาคกำลังนั่งประชุมกันและรออาจารย์ชลิตาอยู่ในห้องชุมนุมปอขวัญรับรู้ว่าคนที่ท้องคือแนทจากนั้นก็แจ้งกับทุกคนว่าคิตตี้มาโรงเรียนแล้วที่เธอขาดโรงเรียนเพราะไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนๆโรงเรียนเก่าของฟลุกที่ต่างจังหวัดแต่โกหกแม่ว่าไปเข้าค่ายกับโรงเรียนส่วนมะเหมี่ยวนั้นทางบ้านของเธอห้ามไม่ให้มีแฟนแต่เธอแอบคบกับนัทที่เรียนอยู่คนละห้องทั้งสองมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันน้อยมากทุกคนรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งที่มีเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนตั้งครรภ์จริงๆมิหนำซ้ำเด็กคนนั้นคือแนทกิฟต์บอกว่าเธอเคยได้ยินว่าเด็กกลุ่มเสี่ยงมักเป็นเด็กที่มีความประพฤติดีเรียบร้อยไม่ทันต่อโรคแบบนี้แหละแต่แพรวเถียงว่ามันก็เสี่ยงกันทั้งนั้นแหละถ้าริจะมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนปอขวัญเกียรติก้องและมิวเห็นด้วยแต่ทศภาคยักไหล่บอกว่ามันก็ต้องรู้จักป้องกันแพรวเถียงอีกว่าป้องกันไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ดีกว่าไหม ทศภาคทำหน้าเบื่อหน่ายบอกว่าแพรวคิดแบบผู้หญิงมิวเลยยกคำพูดของเบลมาเถียงที่เบลบอกว่าตอนนั้นเรื่องเรียนสำคัญที่สุดเรื่องแฟนเรื่องความรักเอาไว้ทีหลังเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ก่อนหรือเรียนให้จบก่อนค่อยคิดก็ยังได้ก่อนที่ทศภาคจะอ้าปากเถียงอีกอาจารย์ชลิตาก็เดินเข้ามาและเมื่อได้รับทราบเรื่องราวทั้งหมดจากนักเรียนอาจารย์ถึงกับทิ้งตัวลงพึงผนักเก้าอี้อย่างอ่อนแรงแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่ครูไม่อยากได้ยินเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นอาจารย์ชลิตาก็เข้าไปที่ห้องของท่านผู้อำนวยการซึ่งมีท่านผอ.และอาจารย์องค์อาจอาจารย์หัวหน้าฝ่ายปกครองนั่งรออยู่ก่อนแล้วเธอแจ้งข่าวให้ท่านผอ.ทราบท่านถึงกับกุมขมับอาจารย์ทั้งสามปรึกษากันว่าจะจัดการอย่างไรดีตามกฎกระทรวงคือต้องให้พักการเรียนจนกว่าจะคลอดแล้วค่อยกลับมาเรียนใหม่แต่อาจารย์ชลิตาบอกว่าเธอสงสารแนทแนทเป็นเด็กดีมาตลอดทำผลงานให้โรงเรียนมาก็เยอะนี่เหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะสอบไล่และเรียนจบแล้วอาจารย์องค์อาจบอกว่ากฎก็คือกฎถ้าละเว้นสักคนหนึ่งแล้วมีคนทำผิดแบบเดียวกันอีกเราจะทำยังไงท่านผอ.เห็นด้วยกับอาจารย์ชลิตาแต่ก็อดคิดแบบเดียวกับอาจารย์องค์อาจไม่ได้ท่านบอกว่าอย่างไรเสียก็ต้องจัดการเรื่องนี้โดยเร็วจะให้ล่วงเลยจนถึงวันสอบไล่เสร็จไม่ได้เพราะมันจะแปลว่าคณะครูปล่อยผ่านเรื่องนี้ทำไม่รู้ไม่เห็นซึ่งด้วยจรรยาบรรณแล้วท่านทำอย่างนั้นไม่ได้อาจารย์อีกสองท่านพยักหน้าอย่างเห็นด้วยแล้วมองด้วยสายตาครุ่นคิดท่านผอ.จึงเอ่ยขึ้นอีกว่านี่นักเรียนพวกนี้เขาจะรู้บ้างไหมว่าผลของการทำตามความนิยมของสังคมแบบผิดๆไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจแบบนี้ทำให้พวกครูลำบากใจแค่ไหนทำให้ผู้ปกครองต้องเสียใจทุกข์ใจแค่ไหนและที่สำคัญคือมันทำลายอนาคตของตัวเอง หลังเลิกเรียนท่านผู้อำนวยการมองผ่านหน้าต่างห้องทำงานลงไปที่ลานหน้าเสาธงท่านเห็นนักเรียนกำลังเดินทางกลับบ้านบางคนมีรถจากทางบ้านมารับที่หน้าโรงเรียนบางคนก็เดินออกไปกันเป็นกลุ่มเพื่อไปขึ้นรถกลับบ้านเองท่านนึกอยู่ในใจว่านี่โรงเรียนเก่าแก่มีชื่อเสียงดีงามสร้างคนเก่งๆให้แก่ประเทศชาติมากมายจนเป็นที่เชื่อถือของบรรดาผู้ปกครองอย่างดรุณาพิทยาลัยจะต้องมีเรื่องมาเสื่อมเสียในยุคท่านนี่เองหรือท่านกับนโยบายของท่านไม่สามารถต้านทานกระแสที่เปลี่ยนไปของสังคมจริงๆหรือท่านควรทำอย่างไรต่อไปดีแนทมาจากครอบครัวที่ดีเป็นนักเรียนเรียนดีอันดับต้นๆของโรงเรียนมาตั้งแต่ชั้นมัธยมต้นเธอได้รับรางวัลดีทุกปีทำชื่อเสียงทางวิทยาการให้แก่โรงเรียนมามากมายท่านไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เธอประพฤติตัวออกนอกลู่นอกทางจนเกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้นมาได้อย่างนี้แล้วขณะที่ท่านกำลังจะผละจากหน้าต่างท่านก็มองเห็นแนทขึ้นรถเก๋งคันหนึ่งที่จอดรออยู่หน้าโรงเรียนก่อนที่รถคันนั้นจะขับออกไป เช้าวันต่อมา แพรว มิว กิฟ ปอขวัญ เกียรติก้อง และทศภาคกำลังรอฟังผลจากอาจารย์ชลิตา อย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาคาดเดากันว่าท่านผอ.ต้องให้โอกาสแนทแน่ๆ แล้วก็เป็นอย่างที่คิด เมื่ออาจารย์ชลิตาเข้ามาที่ห้องและเล่าให้ฟังว่าท่านผอ.ตัดสินใจไม่นำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะครู เพราะอาจารย์เสนอว่าอยากให้โอกาสแนทเหลือเวลาอีกเพียงเดือนเศษเท่านั้น ถือว่าให้อนาคตแก่เด็กแนทไม่ใช่เด็กเลวร้าย ทุกคนก็ทราบดี น่าจะสำนึกผิดอยู่แล้วตอนนี้ ถ้าให้พักเรียนจนคลอดแล้วกลับมาเรียนใหม่แนทต้องมาเรียนกับรุ่นน้อง เธอคงอับอาย ถ้าย้ายไปโรงเรียนอื่นก็ยังดี แต่อาจารย์กลัวว่าเธอจะออกจากระบบการศึกษาไปเลย อาจารย์องอาจสำทับว่าถ้าตกลงตามนี้อาจารย์ชลิตาต้องมั่นใจที่จะรับผิดชอบ ต้องบอกให้แนทรู้ว่าตัวเองทำผิดและโรงเรียนให้โอกาส ที่สำคัญคือต้องไม่ให้เรื่องแพร่งพรายออกไป เพราะนั่นจะหมายความว่าเป็นการรับรู้โดยทั่วว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนเราท้อง และหากเป็นเช่นนั้นเราจะละเลยการลงโทษไม่ได้ อาจารย์อาจจะต้องจัดการไปตามกฎ ท่านผอ.จึงตัดสินตามนั้น ท่านหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี ข่าวคงจะซาไปเองหลังจากนั้นแนทคงจัดการชีวิตตัวเองได้ และอาจารย์ชลิตารับปากกับท่านว่าเธอจะพยายามทำให้ดีที่สุด เช้าวันจันทร์สัปดาห์ต่อมา แพรว มิว กิฟ ปอขวัญ เกียรติก้องและทศภาค ต่างคนต่างรีบมาที่ห้องชุมนุมสายตรวจนักเรียนโดยไม่ได้นัดหมาย เพราะเวลานี้ข่าวลือเรื่องนักเรียนของโรงเรียนตั้งครรภ์แพร่สะพัดขึ้นมาอีกแล้ว คราวนี้จะเจาะจงเลยว่าเธอคนนั้นคือแนท ปอขวัญถามขึ้นมาทันทีว่าข่าวแพร่ออกไปได้อย่างไร แต่ทุกคนยืนยันหนักแน่นว่าในหมู่ของพวกเขาไม่มีใครปริปากเรื่องนี้เลย อย่างไรก็ตาม เวลานี้ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ที่จะตามหาต้นตอที่เผยแพร่ข่าว เพราะนี่คือความจริง และกลายเป็นความเสื่อมเสียของโรงเรียนที่รู้จักกันไปทั่วแล้ว อีกไม่นานข่าวก็คงแพร่ออกไปนอกโรงเรียน เรื่องเสียหายมักแพร่กระจายออกไปเร็วเสมอ หลังจากวันนั้นแนทก็ไม่มาโรงเรียนอีกเลย อาจารย์ชลิตาไปที่บ้านของแนทและได้ทราบจากแม่ของเธอว่าแนทถูกส่งไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดแล้ว นับจากวันนั้นบรรยากาศในโรงเรียนดรุณาพิทยาลัยก็เงียบเหงา นักเรียนต่างเตรียมตัวสอบกันเงียบๆกระทั่งเข้าสู่สัปดาห์ของการสอบปลายภาค แล้วการสอบก็เสร็จสิ้นลงด้วยดี บรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง เมื่อโรงเรียนจัดงานเลี้ยงฉลองปิดภาคให้แก่นักเรียนหลังสอบเสร็จ เพื่อเป็นการเลี้ยงส่งแก่นักเรียนที่เรียนจบออกไปด้วย ในวันนี้โรงเรียนอนุญาตให้นักเรียนนำชุดไปเวทมาเปลี่ยนได้ โรงเรียนจึงเต็มไปด้วยสีสันอันสดใส นักเรียนทุกคนช่วยกันจัดสถานที่ในห้องประชุม จัดเวทีและการแสดง งานเลี้ยงเริ่มขึ้นอย่างสนุกสนาน นักเรียนของโรงเรียนดรุณาพิทยาลัยส่วนใหญ่แต่งตัวเรียบร้อย สมวัย บางคนอาจหวือหวาไปหน่อย แต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไป ชุมนุมดนตรีรับหน้าที่บนเวที สลับกับการแสดงของตัวแทนแต่ละชั้น เมื่อถึงเวลาที่ตัวแทนรุ่นพี่ม.6 ฝ่ายหญิง ต้องขึ้นเวทีกล่าวอำลา ทุกคนลงความเห็นว่าให้คนหนึ่งเป็นตัวแทน คนนั้นจึงเดินขึ้นไปบนเวที แต่แล้วสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเธอก้าวพลาดตกบันได เธอสะดุดล้มกลิ้งตกบันไดลงมา แล้วเมื่อพยายามลุกขึ้น เธอก็รู้สึกปวดท้องมาก และสิ่งที่ทุกคนในบริเวณนั้นเห็นคือเลือดที่ไหลลงมาตามขาของเธอ ท่ามกลางความตื่นเต้นตะลึงของทุกคน อาจารย์พิชิตชัย รีบพาเธอคนนั้นไปส่งที่โรงพยาบาล มีเสียงคนถามหาแฟนของเธอ แต่เขาได้หายตัวไปในช่วงเวลาชุลมุน โดยไม่มีใครสังเกตเห็น อาจารย์องอาจควบคุมความสงบในหอประชุมไว้ได้อีกครั้ง และเพื่อไม่ให้นักเรียนตื่นตระหนกไปมากกว่านี้ เขาจึงดำเนินรายการบนเวทีต่อไป ด้วยความชุลมุนและบริเวณบันไดขึ้นเวทีเป็นซอกเข้าไป นักเรียนส่วนใหญ่จึงไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าเธอคนนั้นตกบันไดจนบาดเจ็บ ทุกคนหันกลับไปสนุกสนานอย่างเดิม ท่ามกลางความรู้สึกวูบไหวในอกของเหล่าครูอาจารย์ เพราะพวกท่านทราบดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร จากอาการของนักเรียนม.6 คนนั้น ครูอาจารย์ทุกท่านตระหนักดีว่า ในปีการศึกษานี้ โรงเรียนดรุณาพิทยาลัย ไม่ได้มีนักเรียนหญิงตั้งครรภ์ทั้งที่ยังศึกษาอยู่เพียงคนเดียว แต่มีถึง2 คน ช่างเป็นความเสื่อมเสียและอัปยศอย่างยิ่งสำหรับโรงเรียนที่มีชื่อเสียงและเกียรติภูมิเก่าแก่มาช้านานแห่งนี้